สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านครับมีอาจารย์ฝรั่งท่านหนึ่งท่านเป็นชาวเยอรมนีท่านถามผมว่ารู้จักมาดากัสการ์ปาล์มหรือเปล่า ผมบอกผมไม่รู้ไม่เคยรู้จักเลยท่านบอกว่าอยากจะให้ผมเนี่ยลองเพาะเมล็ดดูว่ามาดากัสการ์ปาล์มมันจะโตและเกิดเป็นยังไงมั่งท่านส่งนี่มาให้ผมครับ เนี่ยครับ นี่เป็นเมล็ดมาดากัสการ์ปาล์มที่ผมจะไปปลูกนะครับที่ท่านส่งมาให้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเมล็ดมาดากัสการ์ปาล์มมันจะเป็นแบบไหนและผมจะเพาะด้วยวิธีไหนมันจะเกิดหรือเปล่าไปดูด้วยกันเลยครับ นี่ก็เป็นกระถางเพาะพิเศษที่ผม ทำขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นกระมังธรรมดาผมใส่ดินลงไป อันนี้ก็เป็นขวดหกลิตรนะครับขวดหกลิตรเนี่ยผมเจาะรูข้างล่างแล้วก็ยัดฟองน้ำลงไป เวลาเวลานั้นนะครับผมก็จะเนี่ยนะครับเปิดฝาออกแล้วก็เติมน้ำลงไปน้ำก็จะค่อยๆซึมลงไปข้างล่างนี้นะครับเพื่อที่จะให้เมล็ดพันธุ์มีความชุ่มชื่นอยู่เสมอ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่า มาดากัสการ์ปาล์มมันจะมีเมล็ดเป็นยังไงนะครับ โอ้โหห่อมาอย่างดีเลยนะครับ ลองแกะดู โอ้นี่เลย โอ้โห นี่นะครับมีสองถุงครับ โอ้เมล็ดก็เป็นแบบนี้นี่เอง อืมเมล็ดเป็นแบบนี้คราวนี้ลองดูนะครับผมจะใส่ลงไปที่กระถางเพาะเลยนะครับ แล้วผมก็ใช้ดินปลูกครับกบ นะกบเอาไว้นะครับ ไม่ต้องกลบหนาครับ ผมจะกลบบางๆ เติมน้ำลงไปครับ เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เราก็รอที่จะลุ้นว่าเขาจะเกิดหรือเปล่านะครับ คราวนี้ก็รอเวลาลุ้นกันว่าเขาจะเกิดมาเป็นต้นแบบไหนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ